ผมเป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook เราก็เลยทักไปคุย
อ๋อแอบส่องเขาส่องมานานไหมคะ
ใช่ พักใหญ่ครับ
พักใหญ่ เจ้าสาวรู้ตัวไหมคะว่าเจ้าบ่าวแอบส่องอยู่ ไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้ ว้า <laughs> ตายแล้วนะคะแล้วอะไรของเขาที่ทำให้เราแบบตัดสินใจฉันทักไปคนนี้แหละ
ก็เขาเป็นคนน่ารักแล้วได้คุยไปเรื่อยๆก็ รู้นิสัยของเขาคือเข้ากับเราได้อะไรประมาณ
ดุไหมคะ
ดุครับ
แล้วอะไรที่มันทำให้เราแบบโอเคตกลงปลงใจคนนี้แหละมีไหม
เขาตามตื้อค่ะ แล้วเขาก็แบบเอาใจใส่ ใจเย็นแล้วก็ตามใจค่ะ แล้วก็มีเหตุผล
กลางงานเต้นรำในคืนจันทร์เต็มดวงผู้คนลายล้อมเรา ตราบนั้นราตรีการยังคงนั้นเงียบเหงา ไม่เป็นดังเช่นเคยฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนลายล้อมนับพัน ช่างมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย โอ้ในคืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้าจ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรัก เรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้โอ้ ไม่ช่วงชีวิตของฉันที่มีจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ฉันรอเพื่อพบเธอ ไม่ช่วงเวลาที่เหลือของฉันจะมีเท่าไรก็ตามแต่ฉันจะอยู่เพื่อรักเพื่อบอกว่ารักเพียงแต่เธอ โอ้
ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่บ่าวสาวและครอบครัวของบ่าวสาวพร้อมกับ ทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด ขอให้สมดังใจมุ่งมาดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่คนรักตลอดไปขอบคุณครับ
ภูมิใจกับเพื่อนมากค่ะ ที่แบบประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วก็แบบ <laughs> ก็อยากให้เพื่อนประคองความรัก ไปด้วยกันนานๆแล้วก็ อยากให้ปรับความเข้าใจในเรื่องที่แบบ ปรับกันไม่ได้หรือ ไม่เข้าใจกัน อยากให้อยู่ด้วยกันด้วยความสุข แล้วก็ความเข้าใจกันแค่นี้
เป็นเพื่อนตองมา 20 ปีค่ะ ก็รักมากๆ ก็ขอให้ตองมีความสุขมากๆ และตอง เก่งมากๆค่ะ ที่มาถึงจุดนี้ ก็ขอให้ตองกับพี่เบลรักกันมากๆ
ก็เป็นเพื่อนตองมา 20 กว่าปีเหมือนกันค่ะ รู้จักกันตั้งแต่ เล่นกันอยู่หลังบ้าน ก็เห็นทุกๆแบบว่าช่วงเวลาของใบตอง ก็ตองเป็นคนเก่งมากๆค่ะ ก็ขอให้ตองมีความสุขกับพี่เบลแล้วก็ของรักกันไปนานๆค่ะขอบคุณ
มีอะไรที่เราอยากจะบอกกันไหมความในใจความรู้สึกพิเศษความหรือว่าอะไรที่เรายังไม่เคยได้พูดไม่เคยได้บอกให้ถือโอกาสนี้ได้พูดได้คุยกันค่ะ
ก็อยากให้เป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะๆแล้วก็
เจ้าสาว
เสียงเบาๆหน่อย
ก็ อยากให้เขาตามใจไปตลอดค่ะ แล้วก็ อยากให้เป็นคนที่พูดเก่งๆ บางทีหนูก็ไม่มีเพื่อนคุยหนูก็เหงาอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูก็ขอขอบคุณ ทุกท่านจริงๆที่เสียสละเวลา มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานนี้ค่ะ สิ่งที่หนูรู้สึกดีใจกว่าการได้แต่งงานก็คือ การได้เห็น คนที่รักทุกคนมาอยู่ที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยอนุบาลประถมมัธยม หรือปวช พี่ที่ทำงานผู้ใหญ่ที่เคารพญาติมิตรสนิทกัน หนูดีใจมากที่วันนี้ทุกคนมางานของหนู หนูดีใจกว่าการแต่งงานก็คือได้เจอทุกคนเพราะหนูเป็นคนชอบคุยค่ะ แล้วหนูก็อยากคุยกับทุกคนที่มา ถ้ามีเวลาหนูก็จะเดินไปหาทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใน คืนแสงจันทร์ส่ ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้าจ้องมอง เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงครับ
ก็ ขอให้เพื่อนมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะคะขอให้ใจเย็นๆแล้วก็ <laughs> ใช้ชีวิตได้มีความสุขค่ะ
เต้นรำกับฉันคืนนี้ โอ้ โอ้ เพราะฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่มี